Reuters ราคา Bitcoin พุ่งทะลุ สี่หมื่นสามพัน ดอลลาร์อย่างรุนแรงหลัง sideway มาหลายวัน ราคา Bitcoin นั้นดูเหมือนว่าจะมีการปรับตัวขึ้นทะลุแนวต้านระดับ สี่หมื่นสองพัน ดอลลาร์อย่างรุนแรงหลังจากที่ก่อนหน้านี้ตลาดได้มีการ sideway อย่างน่าเบื่อกราฟ บี ที ซี ยู เอส ดี จาก TradingView เผยให้เห็นว่าราคาของ Bitcoin นั้นได้มีการพุ่งไปทำจุดสูงสุดของวันนี้ที่ สี่หมื่นสามพันสามร้อยห้า ดอลลาร์จากจุดต่ำสุดของวันนี้ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ดอลลาร์ซึ่งถือเป็นการเพิ่มขึ้นที่น่าดึงดูดทีเดียว การเพิ่มขึ้นของราคานั้นมีขึ้นหลังจากที่ตลาดมีการ sideway มาเป็นระยะเวลาหนึ่งตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาและตอนนี้ดูเหมือนว่าตลาดจะสามารถเลือกข้างได้แล้ว เมื่อวานนี้ทาง Siamblockchain ได้รายงานไปแล้วว่าเอลอน มัสก์หรือ ซี อี โอ บริษัทรถไฟฟ้าเทสลา เอ็น เอ เอส ดี เอ คิว ที เอส แอล เอ ได้ออกมาแย้มอาจเปิดรับชำระเงินด้วย Bitcoin อีกครั้งหลังพลังงานหมุนเวียนเริ่มเข้าใกล้เกณฑ์ มัสก์กล่าวว่า Bitcoin ดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานหมุนเวียนมากขึ้น อย่างไรก็ตามเขาตั้งข้อสังเกตว่าความรวดเร็วที่ภาคส่วนนี้กำลังเปลี่ยนไปใช้พลังงานหมุนเวียนยังคงเป็นเรื่องที่น่าสงสัย ตามที่มัสก์กล่าวมันไม่ง่ายเลยที่จะเพิ่มพลังงานหมุนเวียนให้กับเครือข่าย Bitcoin ภายในระยะเวลาอันสั้นดังนั้นพวกเขาจึงต้องตรวจสอบการใช้พลังงานของ Bitcoin อย่างละเอียดมัสก์ตั้งข้อสังเกตว่าการที่ Bitcoin เริ่มเปลี่ยนไปเป็นพลังงานหมุนเวียนมากขึ้นสิ่งที่จะส่งผลดีตามมาก็คือโรงไฟฟ้าถ่านหินหลายแห่งในประเทศจีนและประเทศอื่นๆจะพากันปิดตัวลงแต่ทว่าเขาก็ยังคงยืนกรานที่จะประเมินแนวโน้มนี้เพื่อให้มั่นใจก่อนว่าการขุด Bitcoin ได้หันมาใช้พลังงานหมุนถึงเกณฑ์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจมากกว่านั้น และหากยืนยันแล้วว่าเป็นเรื่องจริงเทสลาก็อาจกลับมาเปิดรับชำระเงินด้วย Bitcoin อีกครั้ง กดอ่านข่าวราคา Bitcoin พุ่งทะลุ สี่หมื่นสามพัน ดอลลาร์อย่างรุนแรงหลัง sideway มาหลายวันต่อที่ Siamblockchain